ก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ ช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ 5 ฮีโร่ carry ที่ไม่ค่อยมีคนหยิบเล่นใน S24 นี้นะครับเป็นการจัดอันดับของผมเองนะผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเป็นการจัดอันดับด้วยตัวเองนะครับโอเคจะมีตัวไหนกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ S24 ของเรานั่นเองนะครับผมตัวแรกนะครับจะเป็นตัวอะไรเอ่ยไปดูกันแทบจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับตัวแรกก็จะมี ลินดิสนะครับอันดับที่ 5 ของเรานั่นเองนะ
The sorrow never ends.
ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับต้องหยิบเข้าป่าเป็นส่วนมากนะครับไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นยืนเลนนะครับ จนกับฝั่งตรงข้ามนะครับก็เลยแทบจะไม่มีคนหยิบมาเล่นนะครับตัวนี้ skill ที่ 1 ก็จะเป็นการวิ่งเข้าพุ่มทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่า จะเป็นการตีเร็วขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีโชว์นะครับส่วน skill ที่ 1นะครับของเราก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเปิดพุ่มนะครับเป็นเปิดตานะครับเปิดตาให้กับ ตัวเองให้กับเพื่อนๆในทีมได้เห็นนะครับ ใครอยู่ในพุ่มถ้ากด skill นี้ก็จะสามารถเห็นทุกตัวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับลินดิส ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าปากับดักไปในจุดที่เรากำหนดนะครับถ้ามีศัตรูวิ่งเข้ามานะครับเราก็จะทำการเห็นตัวศัตรูได้นั่นเองนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเป็น skill ที่ 3 เป็น skill ulti ของเรานะครับก็จะทำการเรียกว่า ลินดิสจะพุ่งไปด้านที่เรากำหนดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเสก ตัวอะไรสักอย่างเลยแหละมาโจมตีศัตรูนะครับทำความเสียหายทางกายภาพนะครับ ส่วนที่คนไม่ค่อยหยิบเล่นก็น่าจะ ลินดิสจะเก่งมากถ้าอยู่ในป่านะครับก็เลย
The balance must be maintained.
เรียกว่าไม่นิยมเอามาเล่นในเลนกันนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ อันดับที่ 5 ของเรานะครับส่วนอันดับที่ 4 จะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย อันดับที่ 4 ต่อไปนะครับก็จะเป็น ทำ <laughs> อันนี้ก็เป็นการจัดอันดับของผมเองนะครับซึ่งไม่ได้ อิงกับอะไรนะครับ อันดับที่ 4 ก็จะเป็นสลิมนะครับไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นมากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนพี่แวนพี่ยอนแล้วก็พวกเคลพวกฮายาเตะนะครับซึ่งเป็นฮีโร่ meta นะครับ สลิมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมี mobility ที่ดีนะครับสามารถมี skill stun skill กระโดดและก็ ulti ก็จะทำให้โจมตีเร็วขึ้นนะครับ skill ติดตัวก็คือถ้าโจมตีครบ 3 ครั้งก็จะทำความเสียหาย ให้ตัวด้านหลังได้ด้วยนะครับ ถ้ายืนซ้อนกันตัวด้านหลังก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับ ส่วน skill ที่ 1 จะเป็นการปาหอกไปนะครับ ถ้าโดนศัตรูก็จะทำให้ศัตรู stun นั่นเองนะครับ ยิ่งไกลยิ่ง stun นานนะส่วน skill ที่ 2 จะเป็นการกระโดดไปยังจุดที่เรากำหนด แล้วก็ทำให้สลิมโจมตีแรงขึ้นนะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการกดแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งตีโดนศัตรูยิ่งทำให้ ulti นานนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เราเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับสลิมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นใน rank กันนะครับ แทบจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะโอเค ไปดูกันเลย นี่นะครับ ulti ตีตีตียิ่งตียิ่งทำให้ ulti เรานานขึ้นนะครับคล้ายๆว่ายืดเวลา ulti ได้นะส่วน skill ที่ 2 จะเป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็ skill ที่ 1 จะเป็นการปาหอกใส่ศัตรูทำให้ศัตรู stun นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วน skill ที่1นะฮะเอ้ย skill ตัวนะครับส่วนโจมตีครั้งที่ 3 จะทำให้ ศัตรูที่อยู่ในด้านหลังโดน damage ไปด้วยนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฮีโร่สลิมของเรานะครับ ซึ่งไม่ค่อยเห็นใครคนหยิบลงใน rank S24 นี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย อันดับที่ 3 ก็คือลาวิวนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยมีคนหยิบไปเล่นนะ ส่วน skill น้องลาวิวก็คือ skill ติดตัวจะทำการยิงครบ 3 ครั้งแล้วก็ ครั้งต่อไปจะเป็นการยิงกระสุน 3 นัดใส่ศัตรูนะครับ ส่วน skill ที่ 1 จะ ก็คือการยิงไปแล้วก็โดนศัตรู 3 ตัวนะครับ 3 เป้าหมายนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดยิงนะครับจะมีฮีโร่3ตัวอยู่ด้านหน้า ถ้าเรากดปุ๊บ ก็จะทำการ ยิงฮีโร่ทั้ง 3 ตัวนะครับ ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการกด ulti การกดนะครับ แล้วทำให้มีโล่ต้านสถานะนะครับลาวิวนะครับ ก็จะต้านสถานะ 1 ครั้งนะครับ ก็จะไม่โดนสถานะนั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti ก็จะเป็นการยิงลูกดอกออกไปนะครับ น่าจะได้ทั่ว map นะครับ แต่ถ้าโดนศัตรูจะทำให้ศัตรู stun เป็นเวลานานนะครับ เราไปดูกันเลย skill ติดตัว 1 2 3 แล้วก็ครั้งต่อไปจะเป็นการยิง 3 ลูก โอเค ประมาณนี้นะครับ ขออภัยในเสียงที่ไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ ส่วน skill ที่ 1 จะเป็นการยิงแล้วก็ โดน 3 เป้าหมายนะครับ skill ที่ 2 ก็จะเป็นการเปิดโล่ต้านสถานะนั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti ก็คือยิงออกไปและทำให้ศัตรู stun นะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฮีโร่ลาวิวของเรานั่นเองนะครับ
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ก็เป็น
เต็ม10ไม่
เรียกว่าอีกหนึ่งฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีคนหยิบเล่นในซีซั่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัว meta ด้วยแล้วก็ คนไม่ค่อยนิยมด้วย ก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะ ต่อไปเลยนะครับผมตัวอะไรนะครับ อันดับที่ 2 ของเราก็คือ เฟนิกซ์นั่นเอง เฟนิกซ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น carry ค่อนข้างมี ability ในการหนีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงไม่นิยมเล่นนะครับ skill นะครับก็คือการโจมตี 3 ครั้งใส่ศัตรูนะครับ ก็จะทำให้ เกิดความเสียหายรอบๆศัตรูนั่นเองนะครับ ถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆกันถ้าโจมตีครบ 3 ครั้งก็จะทำการระเบิด แล้วก็ทำให้เพื่อนๆ ที่อยู่ด้านข้างของ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโดน damage ไปด้วยนะครับ skill ติดตัวก็จะเป็นประมาณนี้ <coughs> ขออภัยด้วยครับ ส่วน skill ที่ 1 ก็จะเป็นการปาเป้าหมายใส่ศัตรูหรือป้อมนะครับ แล้วก็ทำให้เราตีปกติ 4 ครั้งถ้าตีครบก็จะทำการ stun นั่นเองนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น skill ที่ 2 ก็คือ เป็นการกลิ้งนะครับไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรู เดินช้าลงด้วยนะครับ ถ้าศัตรูมาเหยียบ เขาเรียกว่ารอยที่เรากลิ้งไปหรือเป็นสายฟ้าที่อยู่ตรงพื้นที่ เฟนิกซ์ ทำไว้นั่นเองนะก็จะทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ลดความเร็วของศัตรูลงได้นะครับ แล้วก็ skill นี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เฟนิกซ์เป็นอมตะด้วยนะครับ การกลิ้งไปก็จะไม่ทำให้ฟีนิกซ์โดน damage นะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการปาลูกตุ้มนะครับ ไปยัง จุดที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลงนะครับ ถ้าเราดึงลูกตุ้มกลับมาหาตัวเรานะครับ เราไปดูกันเลย จุดติดตัวก็คือยิง 3 ครั้งนะครับ จะทำการระเบิดแล้วก็ทำความเสียหาย ศัตรูรอบๆตัวของ ฮีโร่ที่โดนยิงนะครับ แล้วก็ skill ที่ 1ก็จะเป็นการปาเป้าหมายเข้าไป ถ้าตีครบ 4 ครั้งก็จะเป็นการ stun นะแล้ว skill นี้จะเป็นอมตะนะครับ skill ที่ 2กลิ้งไปแล้วก็ทำความ เสียหายให้ศัตรูได้นะครับ ส่วน ulti ก็เป็นการปาลูกตุ้มเข้าไปนะครับ ส่วนการดึงกลับถ้าโดนฮีโร่ก็จะทำให้ฮีโร่ตัวนั้นเคลื่อนไหวช้าลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเฟนิกซ์ของเรานะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยเห็นคนหยิบลงใน S24 นี้นั่นเองนะครับ ส่วนอันดับสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย อันดับที่ 1 ลุงโมเลนนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แทบจะไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นใน patch นี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการจัดลำดับส่วนตัวนะครับ ที่ผมเล่นแล้วก็ เจอมานะครับ skill นะครับจะทำการโจมตี เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะสร้างเกราะให้กับตัวเองนะครับ สูงสุดได้ 10 ครั้งนะครับ ส่วน skill ที่ 1 ก็จะเป็นการ กดแล้วก็ทำให้เรานะครับวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหาย โดยการสุ่มยิงกระสุน2นัดใส่ศัตรูนะครับผม ส่วน skill ที่2ก็จะทำการยิงแล้วก็ผลักศัตรูไปด้านหน้าของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือทำการ stun ศัตรูด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้าง ดีนะครับ ส่วน skill ulti นะครับก็จะเป็นการ ยิงระเบิดออกไปนะครับทำให้เป็นโดมไฟฟ้านะครับ สำหรับใครที่อยู่ในโดมก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ ทำความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่รอบๆด้วยนะครับรอบๆโดมนะครับ เป็นคล้ายๆว่าโดมสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย skill ติดตัวไม่มีนะครับส่วน skill ที่1ก็คือกดแล้วจะยิงเขาเรียกว่าสุ่มยิงอีก2นัดนะครับส่วน skill ที่2เป็นการยิงผลักศัตรูไปด้านหลังแล้วก็ stun ศัตรูนะครับ ส่วน skill ulti ก็จะเป็นการ โยน ระเบิดออกไปแล้วก็ยังจุดที่เรากำหนดแล้วก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้นด้วยนะครับ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ5 ฮีโร่ carry ที่ไม่ค่อยมีคนหยิบเล่นใน S24 นี้นะครับ ยังไงผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับ การจัดลำดับ5 ฮีโร่ carry นะครับยังไงสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะจัดลำดับฮีโร่ตัวไหนก็ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า